เฮ้ยน้อง
อุ้ยอุ้ยลูกค้าใจเย็นก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะอุ้ยคุณพี่เจอปัญหาอะไรมาคะเนี่ย
พี่ติดฟิล์มไปแฟนพี่ไม่ชอบเลยว่ะเปลี่ยนพี่ได้ไหม
อุ้ยแต่ว่าฟิล์มที่ลูกค้าติดมาก็ดีแล้วนะคะรู้ลูกค้าดูใหม่มากเลยนะ
โอ้แฟนพี่บ่นยับเลยจริงพี่หูชาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอเคได้พี่อยากเปลี่ยนใช่ไหมคะยังไงก็จะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวหนูขอแนะนำเป็นอันนี้นะคะนี่นะคะคนนี้เลยค่ะคนนี้ก็จะดูฝรั่งฝรั่งหน่อยน่ารักคนนี้
อืม
นี่แล้วก็มีอีกนะคะนี่เดี๋ยวก่อนนะอ่ะนี่ค่ะคนนี้รักสุขภาพ
นี่คนนี้นี่เด็ดเลย
ชวนออกกำลังกายทั้งวันนะคะ
อืมสวยเลย
แล้วก็ นี่ค่ะแล้วก็มีคนนี้อีกคนนี้ก็พูดน้อยน่ารักขี้อ้อนใจดีด้วยนะ
คนไหนดีลูก
นี่
คนนี้
อ๋อเอาคนนี้
จัดเลยจัดเลยคนนี้เลย
คนนี้นะคะตกลงเปลี่ยนเป็นคนนี้นะโอเคได้เลยค่ะ
คนนี้เลยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยไม่ไหวแล้วเปลี่ยนเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจัดให้เลยค่ะ
ได้ครับ